สวัสดีครับ พบกับรายการภารกิจ Kids สนุกทุกวันเสาร์เวลา 11:30 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ และ Kids Journey ของภารกิจ Kids สนุกในวันนี้ก็คือน้องมาวินครับ เด็กชายทศวินกิ่งไทรหนุ่มน้อยแก้มใสใสวัย 7 ขวบจากจังหวัดสระบุรีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ Kids Journey ของเราในวันนี้นะครับก็คือน้องมาวินหนุ่มน้อยจากจังหวัดสระบุรี วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ซึ่งที่นี่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถมาเที่ยวกันได้ เพราะว่าดูบรรยากาศสิมาวินน่ามาเที่ยวไหม
น่ามาเที่ยวครับใสแจ๋วเลยครับมีป่าเยอะ
น้ำเป็นยังไงบ้าง
และเป็นคนที่แบบรักธรรมชาติจ้ะ
และภารกิจของเราในวันนี้ที่จะพาน้องมาวินไปสนุกกันก็คือการพายเรือคายักเคยพายไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะ วันนี้พี่ก้าวจะพาน้องมาวินไปพายเรือคายักในป่าชายเลนครับ
จะรอดปะเนี่ย
พี่อยากจะรอดหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่หนู หมูดุดเจ้าแห่งคุ้งกระเบน สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่สุวรรณครับ วันนี้ผมพาน้องมาวินมาทำภารกิจพายเรือคายักครับพี่ ถ้าเกิดว่าพายไม่เป็นน่ะ เราสามารถมา เล่นกิจกรรมนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับพายขวาจะไปซ้ายลูกพายซ้ายจะไปขวาถ้าถอยหลังเราก็จะงัดไปข้างหน้า
โอ้เร็วเกิน
<laughs> เร็วเกินนะ
พายด้านซ้ายไปด้านขวาพายด้านขวาไปด้านซ้าย
ดันไม้พายไปด้านหน้าคือถอยหลัง
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ มาวินคิดว่าพายได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ งั้นวันนี้พี่ก้าวจะนั่งเฉยๆแล้วมาวินเป็นคนพายพี่ก้าวโอเคไหม จับมือก่อน
ต้องพายสองคนสิครับ
เหยียบเลยครับ แล้วภารกิจแรกของเราในวันนี้คือการมาพายเรือคายักที่อ่าวคุ้งกระเบนกันครับ มาวิน ไป
มาบึดจงบึดจงบึดจงบึดเอ้าบึดจงบึดจง
โอ้ยชนแล้วโอ้ย
เอาชนแล้ว
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยกำลังเลี้ยวอยู่ในเรือโอ้ยเนาะโอ้ยหิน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  โอ้ยข้างหน้า
เข้าป่าแล้วมาวิน
ข้างหน้า ถอยหลังหน่อยถอยหลัง
ถอยหลังมา
ถอยหลังหน่อยก้าวถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
ได้ยินเสียงหัวเราะดังๆแบบนี้เนี่ยนอกจากจะหายกลัวแล้วยังสนุกมากด้วยใช่ไหมล่ะน้องมาวินคุณผู้ชมที่ดูแล้วอยากจะพาครอบครัวมาพายเรือคายักที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยที่นี่เขาเปิดให้บริการทุกวันเลยนะครับมีเรือคายักให้บริการมีสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติซึ่งนอกจากจะสวยงามร่มรื่นแล้วเรายังจะได้เห็นสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลนด้วยครับ
มาวินดูตามนู้นตามรากไม้ตรงนี้มีปลานั่นนั่นนั่นปลานั่นปลาเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาวินดูตรงรากไม้ตรงนั้นอะไรเกาะอยู่อะไรเกาะอยู่
ปู
มาวินดูที่รากไม้สิครับเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราเอามือลูบสิ
หอย หอย ตัวเล็กมากกลมกลืนมาก
ที่ป่าชายเลนนะครับนอกจากจะเป็นทั้งที่เที่ยวที่เรียนรู้แล้วเนี่ยเขายังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แหล่งอนุบาลของสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่นี่เขามีอีกหนึ่งชนิดที่เยอะมากๆก็คือกุ้ง มาวินเห็นกุ้งไหมวันนี้
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นกุ้งเลยแต่มาวินรู้เปล่าว่าที่เนี่ยมีกุ้งเยอะมากๆเลย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะแล้วมาวินชอบกินกุ้งไหม
ชอบกินครับ
อยากกินเมนูอะไรวันนี้
กุ้งเผาครับ
กุ้งเผาเลยเหรอได้ไปงั้นเดี๋ยวเราไปหากุ้งกันครับไปมาวินพายมา
เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าตามพี่ก้าวกับน้องมาวินไปหากุ้งที่อ่าวคุ้งกระเบนกันต่อสักครู่เดียวครับ
ภารกิจคิดเพื่อชุมชน สนับสนุนโดย ปตท. แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
บ้านหัวทุ่งค่ะตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ทำการเกษตร มีอาชีพสานก๋วยค่ะ เป็นอาชีพเสริม ซึ่งอาชีพสานก๋วยเนี่ยเป็นอาชีพดั้งเดิม อาชีพที่ทำรายได้ เสริมให้กับคนในหมู่บ้านค่ะ ใช้ไม้ไผ่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตก๋วยเนี่ยค่ะ เศษจากสานก๋วยเมื่อก่อนเองเนี่ยเราก็จะเผาในที่โล่งแจ้ง แล้วอย่างหนึ่งที่คำนึงถึงก็คือผู้สูงอายุภายในหมู่ 14 เองก็น่าจะเกือบ 80% ของพื้นที่ประชากรทั้งหมดเนี่ยค่ะ พยายามคิดวิธีว่าจะทำยังไงกับเศษพวกนี้นอกจากการเผาทิ้งเนี่ยค่ะ ให้มันไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมค่ะ พอไปศึกษาดูงานไปเรียนรู้กับกลุ่มของปตท.เนี่ยค่ะ ก็ได้องค์ความรู้ในเรื่องของเตาเผา พอไปเห็นเตาเผาที่ท่ามะนาวค่ะก็เกิดความคิดว่าอ๋อที่ท่ามะนาวทำเรื่องของเตาเผาขยะแล้วก็สามารถทำถ่านได้ทางปตท.ก็เชื่อมโยงกับเครือข่ายมาทำเรื่องเตาให้อันนี้เป็นตัวใหม่ค่ะของทางปตท.ออกแบบให้ก็เคลื่อนย้ายง่ายสำคัญคือไม่มีควันตอนนี้ใช้มาอยู่ประมาณ2ปีละ อันนี้มันเป็นท่อนโคนมันนะคะเพราะว่ามันจะมีความหนาเวลาผ่าเนี่ยมันต้องใช้แรงเยอะที่มันเหลือเนี่ยก็เผาอย่างเดียวเอามาทำแบบนี้ค่ะก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าของเศษที่เราเผาไม้หมาดๆอย่างนี้5กิโลค่ะจะได้อยู่ประมาณ3กิโลเป็นจำนวนถ่าน แล้วทีนี้เราได้นวัตกรรมในเรื่องของเตาเผามาเนี่ยค่ะปตท.ค่ะร่วมกับหน่วยงานบพท.ค่ะเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของการออกแบบที่ดันทรงดูดกลิ่นรองเท้าค่ะแต่ว่าที่มันดูดกลิ่นได้เนี่ยต้องมีรูปทรงยังไงนึกไปถึงที่ดันทรงเนี่ยค่ะคุณสมบัติของมันอ่ะคือตัวดูดกลิ่นซับความอับชื้นในรองเท้าตอนนี้เองหัวทุ่งของเราถ้าเป็นที่ดันทรงดูดกลิ่นรองเท้านะคะก็จะมีแบรนด์ภายใต้ของแบ็คแบมชูค่ะแล้วก็มีหลากอารมณ์ก็คือก้อนดูดกลิ่นใช้ตามตู้เสื้อผ้ารถยนต์ค่ะก้อนดูดกลิ่นอเนกประสงค์ทั่วไปเงี้ยค่ะตั้งแต่เครื่องมือแล้วก็มาจนถึงการผลิตการออกแบบบรรจุภัณฑ์จนถึงการตลาดปตท.เองเนี่ยจุดประกายให้ชุมชนให้แนวคิดและคอยหนุนเสริมให้ชุมชนก้าวกระโดดไปตามความคิดของตนเองได้ค่ะมีความภูมิใจค่ะและอันหนึ่งคือรายได้เนาะที่มันกลับเข้ามากับวิสาหกิจชุมชนค่ะก็คือรายได้ที่กระจายให้กับกลุ่มคนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเงินสาธารณประโยชน์ที่เราสามารถมาจัดการกับสิ่งแวดล้อมเอาไปส่งต่อได้กับหลายๆอย่างเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นหลักที่ปตท.ให้หลักแนวคิดมาโดยตลอดค่ะ
กลับเข้าสู่รายการภารกิจ Kids สนุกครับ วันนี้ก้าวพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ ก่อนหน้านี้พี่ก้าวกับน้องมาวินเนี่ยไปพายเรือคายักในป่าชายเลนกันมาแล้วครับ ตอนนี้จะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพดั้งเดิมของชาวบ้านรอบอ่าวคุ้งกระเบน ที่เกี่ยวข้องกับป่าชายเลนโดยตรงเลยล่ะครับ นั่นก็คืออาชีพการเลี้ยงกุ้งทะเลครับ และท่านนี้ก็คือป้าหนู ครอบครัวเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งมานานเกือบ 40 ปี
สวัสดีค่ะ
มาถึงป้าหนูก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ ตักกุ้งโชว์ซะเลยแหมสมกับเป็นคนเลี้ยงกุ้งจริง ๆ เลยครับ
นี่มาวินลองดูดิ เห็นไหมตัวมันเป็นยังไงบ้าง
เด้งครับ
แบบเด็กลองจับลองจับลองจับดู
อ้าว อ้าวมาวินจับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อู้
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ
มาวินเคยจับกุ้งแบบตัวเป็นๆอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เคยครับ
นี่ครั้งแรกในชีวิตของมาวินเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาเราเจอ เวลาเราเจอกุ้งเราเจอแต่กุ้งสีส้มๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมมันกุ้งมันสีส้มแล้วอะตอนนั้นอะ
เพราะว่ามันสุกแล้วครับ
<laughs> อันนี้คือแบบเป็นๆเลยอ่ะปล่อยน้องไปปล่อยน้องไป
ป้าหนูครับกุ้งนี้ชื่อพันธุ์อะไรเหรอครับ
กุ้งขาววานามาจ้ะ
ขาวแบบนี้
จ้ะ
มีอะไรอีกไหมครับ
มีกุ้งกุลาดำ
สองสายพันธุ์หลักๆที่เขาเลี้ยงกันใช่ไหมครับ
จ้ะ
เอาบนๆหน่อย มาเดี๋ยวอย่างนี้ <laughs> ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปตัว
ออกแรงหน่อยแล้วไป
สี่ตัว
4ตัวใช่ไหมครับมาวินใส่มา
เด้งมาก
หยิบเลยลูก
ป้าหนูครับจับตรงไหนเหรอครับ
จับตรงหลังค่ะ นี่
เอาวินใส่มา
จึ๊บ นี่ ยากมากมันแบบลื่นมากแต่มันจะเหมือนมีเมือกๆอ่ะ มันจะแบบสมมตินี่คือมันจะแบบดิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เจ็บอะไรมาก
เห็นแล้ว
น่ากินครับ
เมนูอะไรดีคืนนี้
หมูกระทะหมูกระทะ
พี่แอนครับชาวบ้านแถวเนี้ยผมขับรถมาเห็นโอ้โหบ่อกุ้งเต็มไปหมดเลย อาชีพดั้งเดิมส่วนใหญ่ของคนที่นี่คือการเลี้ยงกุ้งกันเหรอครับ
อาชีพหลักๆของชาวบ้านที่นี่ก็จะมีทั้งประมงก็คือการออกหาปลาในทะเลแล้วก็การเลี้ยงกุ้งเป็นหลักก็คือเลี้ยงกุ้งในบ่ออ่าวคุ้งกระเบนเป็นลักษณะอ่าวกึ่งปิดซึ่งสมัยอดีตเนี่ยการเลี้ยงกุ้งในโครงการเขาจะใช้น้ำจากอ่าวคุ้งกระเบนจุดเดียวคือเนื่องจากสมัยก่อนตรงจุดนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ป่าชายเลนมาก่อนมีความเสื่อมโทรมมี ปัญหาด้านต่างๆที่มันเสื่อมโทรมเนี่ยก็เนื่องจากว่าการเลี้ยงกุ้งเป็นหลักก็คือเลี้ยงกุ้งในบ่อต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างแบบทำมาหากินนะคะโดยไม่มีการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรใดๆไม่ว่าจะเป็นการปล่อยน้ำเสียทิ้งลงสู่อ่าวคุ้งกระเบนก็คือปล่อยน้ำทิ้งจากบ่อเลี้ยงกุ้งโดยไม่มีการบำบัดน้ำอย่างเงี้ยค่ะน้ำมันถูกปล่อยทิ้งลงไปสะสมเรื่อยๆมันก็ทำให้ ไปรบกวนระบบนิเวศของสัตว์น้ำจับสัตว์น้ำไม่ได้เลย เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาก็ไม่ได้ค่ะแล้วก็ ทรัพยากรป่าชายเลนก็ถูกทำลายก็คือจากฝีมือมนุษย์เราทั้งนั้นเลย
ย้อนกลับไป 40 กว่าปีที่แล้ว ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริก่อตั้งขึ้นก็เพื่อเป็นตัวอย่างในการแก้ไขปัญหาในหลาย ๆ ด้านครับในส่วนของปัญหาด้านป่าชายเลนและก็น้ำเสียเนี่ยมีการจัดการโดยเริ่มจากการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับชาวบ้านโดยไม่ให้มีการรุกล้ำป่าชายเลนครับมีการวางระบบใช้น้ำทะเลในการเลี้ยงกุ้งที่เรียกว่าระบบชลประทานน้ำเค็มเพื่อการเลี้ยงกุ้งครับคือสูบน้ำทะเลจากหาดแหลมเสด็จซึ่งเป็นทะเลเปิดแล้วก็ลำเลียงมาตามคลองชลประทานเพื่อให้ทุกบ้านที่เลี้ยงกุ้งเนี่ยสามารถสูบน้ำทะเลไปใช้ได้ เขาจะมีการวัดคุณภาพน้ำนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนระบบการเลี้ยงกุ้งทะเลให้เป็นแบบยั่งยืน โดยจะมีทางศูนย์คอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกรครับ ทั้งเรื่องของการเลี้ยงกุ้งที่ดูแลสิ่งแวดล้อม และก็การตรวจเช็คคุณภาพน้ำในบ่อกุ้งด้วย และเกษตรกรทุกบ้านก็จะมีการปลูกป่าชายเลนเอาไว้ท้ายบ่อกุ้งด้วย เพื่อช่วยกรองน้ำก่อนที่จะปล่อยลงคลอง โดยแต่ละบ้านจะต้องมีบ่อบำบัดน้ำเสีย และก็บ่อเก็บดินเลนตะกอนนากุ้ง ก่อนที่จะปล่อยลงคลองธรรมชาติครับ
สิ่งที่มันเป็นตะกอนดินเลนเนี่ยหรือขี้กุ้งเนี่ยมันจริงๆแล้วมันมีแร่ธาตุมีอาหาร แต่ว่าพอปล่อยทิ้งกันไปเยอะๆเข้ามันเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม ทีนี้แนวคิดของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยทรงมีแนวคิดว่าทำยังไงให้ของเสียมันกลับไปเป็นของที่ดีมีประโยชน์ ก็คือเอาไอ้เจ้าดินเลนนากุ้งเนี่ยแหละค่ะไปทำเป็นปุ๋ยหมักและนำไปปลูกต้นไม้ต่างๆ
สวัสดีครับคุณตา ต้นนึงกี่ปีครับเนี่ยละมุดเนี่ย
ประมาณ8 ปี 9 ปีครับเนี่ย
แล้วคุณตาต้องเอาปุ๋ยขี้กุ้งมาใส่บ่อยไหมครับ
ก็ใส่ปีครั้งมั่งไม่ได้ใส่มั่งอะไรมั่งตอนนี้3 ปีแล้วยังไม่เคยใส่เลยเนี่ยตอนนี้
งอ3 ปียังไม่ใส่งามได้ขนาดนี้ เอาวินรับเลย สองมือเลยลูก
มียางด้วยมียางด้วย
มันแข็งอยู่
กินได้ยังครับ
มันยังไม่สุกมันกินไม่ได้แล้วต้องเอาไปบ่มให้มันสุกก่อนให้มันนิ่มก่อนแล้วมันจะหวานดีมาก
บ่มแปลว่าอะไร
เอาเวลาดีแล้วเก็บไว้เสร็จมาให้ลมเป่าอ่ะ ก็เรียกว่าบ่ม
บ่มให้มันหวานให้มันสุกใช่ไหม
ให้มันสุกแล้วมันหวานประมาณ3 วัน 2 วัน 4 วัน 5 วันอะไรก็มันสุกไปพร้อมกันนะถ้าบ่มดีๆก็จะอาจจะสุกพร้อมๆกัน
ถ้าจับแล้วมันนิ่มก็แปลว่ากินได้ใช่ไหม
กินได้ครับกินได้ครับ
โอเค โอ้ใหญ่ใช่ นี่เรียบร้อย
นี่ครับละมุดจากปุ๋ยอึกุ้งครับ
เย้มาชนกัน มีกลิ่นอึไหมลองดมดิ มีไหม
ไม่มีนะเนี่ย
โอ้มาวินดูเราได้เยอะขนาดนี้เลยดูดิ
10 กว่าลูก
10 กว่าลูกเลยใช่ไหมคุณตาครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมาวินขอบคุณคุณตาแล้วขอบคุณครับได้ละมุดกลับไปกินเยอะเลย แล้วก็ขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณนะครับคุณตาครับขอบคุณครับไปมาวินเราไปกันต่อ นะฮะ
นอกจากน้องมาวินจะได้ละมุดจากคุณตามาเยอะมากๆแล้วเนี่ยยังได้มาเห็นกับตาเลยว่าดินเลนนากุ้งที่เคยเป็นของเสียนอกจากจะไม่ต้องปล่อยทิ้งปะปนไปกับน้ำให้เกิดการเน่าเสียแล้วเรายังสามารถนำมาทำให้เกิดประโยชน์เป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้ด้วยนะแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะครับเพราะน้ำจากนากุ้งที่ผ่านการบำบัดและก็กรองดินเลนออกแล้วเนี่ยเมื่อปล่อยลงคลองก็ยังจะต้องผ่านเครื่องกรองน้ำตามธรรมชาติซะก่อนช่วงหน้ามาติดตามภารกิจคิดสนุกกันต่อนะครับ
มาวินคิดว่าเครื่องกรองน้ำตามธรรมชาติมันจะหน้าตาเป็นยังไงมันจะเหมือนเครื่องกรองน้ำที่บ้านมาวินไหมครับ
ไม่เหมือนครับ
คิดว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงครับมาวิน
เป็นตะแกรงครับ
เป็นตะแกรงเหรอ เห็นอะไรไหมครับมาวิน
หอยครับ
เคยเห็นมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนี่ไง
เดี๋ยวพี่ก้าวหยิบให้มาอึ๊บขอบคุณครับนี่
อันนี้จะเป็นหอยนางรมพันธุ์ปากจีบค่ะน้องก้าวซึ่งที่เราเรียกปากจีบเราจะเห็นลักษณะนะคะน้องมาวินลองทายทำไมถึงเรียกว่าปากจีบหนูดูลักษณะรอบๆปากเขาเป็นไงลูก
มันดูจีบๆ
ถูกต้องเก่งมากลักษณะรอบๆปากเปลือกเขาจะหยักๆจีบๆคล้ายฝาปิดขวดน้ำอัดลมค่ะอันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมที่มีอยู่ในภาคตะวันออกค่ะจันทบุรีระยองตราดภาคตะวันออกเนี่ยเราจะมีอันนี้เป็นหลักค่ะซึ่งในหลักการทางธรรมชาตินะคะคือเขาจะอ้าปากเปลือกหอยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
น้ำมันจะไหลผ่านตัวเขาเขาก็จะกรองกินพวกแพลงก์ตอนอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นการบำบัดน้ำนะคะทางธรรมชาติไปในตัวค่ะ
นี่มาวินนี่คือเครื่องกรองน้ำตามธรรมชาติ
การบำบัดน้ำด้วยหอยนางรมเนี่ยอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งค่ะเรามีตัวที่บำบัดน้ำทางธรรมชาติอีกตัวหนึ่งก็คือรากอากาศของป่าชายเลนเนี่ยตรงนี้มันจะมีการเขาเรียกว่าดูดซับดักกรองตะกอนดักกรองของเสียอะไรต่างๆหลังจากที่เราเลี้ยงกุ้งเสร็จสรรพตรงนี้นะคะแล้วน้ำมันก็จะไหลผ่านมาเจอหอยนางรมแล้วก็เจอรากอากาศของป่าชายเลนหลังจากนั้นน้ำที่เกิดจากการเลี้ยงกุ้งมันก็จะไหลผ่านตัวนี้ลงไปสู่ทะเลอ่าวคุ้งกระเบนค่ะ
นอกจากหอยนางรมที่สามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติแล้ว ชาวบ้านที่นี่ก็ยังเลี้ยงหอยนางรมเป็นอาชีพด้วยนะ ตะแกรงที่น้องมาวินเห็นตั้งแต่แรกก็คือแพไม้ที่ชาวบ้านใช้เลี้ยงหอยนางรมจำหน่ายเป็นอาชีพเสริมครับ และทางศูนย์เนี่ยก็ยังให้ความรู้กับชาวบ้าน เรื่องการแปรรูปหอยนางรม รวมถึงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรต่างๆด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ส่งเสริมและก็พัฒนาอาชีพให้กับชาวบ้านที่อยู่รอบๆอ่าวคุ้งกระเบน ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมครับ
มา หอมไหมครับ
หอมครับ
หิวไหม
หิวครับ
หิวมากไหม
เหนื่อยมาทั้งวันเลยครับ
จริงเหรอ
วันนี้ไปตะลุย ดูหอยนางรมไป ดูเขาจับกุ้งนู่นนี่นั่นก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วชอบไหมว่ามาวินชอบไหมครับ
ชอบครับ
มาวินเห็นไหมว่าเรามีวันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างเห็นไหม
หมูกระทะ
มีหมูกระทะใช่ไหมครับแล้วมีอะไรอีกบอกพี่ก้าวสิ
ครับ กุ้งครับสดๆเลย
สดๆเลยจำได้ไหมว่าวันนี้เราได้กุ้งมาจากไหน
ป้าหนูครับ
ปูจากใคร
ปูจากพี่เจ้าหน้าที่จากอ่าวคุ้งกระเบนครับ
อาหาร
อมหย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 มเลย
มันสุขใจมากเลยใช่ไหมวันนี้มันมีความสุขขนาดไหนมาวิน
มีความสุขมากๆครับ
เต็ม10มาวินให้เท่าไหร่
เต็ม11เลย
โอ้ มาวินหยิบปูมาเลย
อร่อย
มาพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะอ้าปากลูกมา1 2 <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น มันหนึบหนับขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เหลือหางให้แมวให้หมาแถวนี้มั้ง
อร่อยเค็มหวานหน่อย
ครับ นี่
ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่ได้จิ้มเลยนะไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยนะ ใช้ได้ไหม
เอาได้ครับ
ลองกินหมึกไหม พี่เป่าให้ ตัวเนี้ยแกะให้พี่หน่อยได้ไหม
สาม
โอ้โหไม่เหลือเนื้อแล้วมั้งน่ะ
มันเยอะมาก <laughs> มันแตกหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรดู ตกลงอันนั้นใครกิน
มันอร่อยเลย
ไม่ได้ให้พี่แล้วอันนั้นอะ
จิ้มมันอย่างเดียว
เอาชิมมันเฉยๆเดี๋ยวตัวให้ มาวินวันนี้เราเที่ยวกันทั้งวันตั้งแต่สว่างในตอนนี้ฟ้ามืดแล้วนะชอบภารกิจไหน
จับกุ้งครับ
ตักกุ้งเหรอ
จับกุ้งจับกุ้ง
จับกุ้งทำไมชอบจับกุ้งมากที่สุดครับ
เพราะว่าเมื่อกี้กุ้งมันเด้งดีไงจับแล้วปุ๊บเลยอย่างเงี้ยชอบพายเรือคายักครับ
ชอบพายเรือคายักเหรอ
ตลกดีเมื่อกี้ตอนนั้นที่บอกไปซ้ายหน่อยไปซ้าย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่พี่ก้าวพายอยู่คนเดียวเลยนะพายมาวินไม่ได้แตะลงน้ำเลยนะ
แตะ
แตะ
นะครับ ความประทับใจก็คือเหมือนที่เนี่ยเขารู้สึกว่าเหมือนได้ ความรู้ได้รู้ว่าต้องกรองน้ำเสียออกก่อนแล้วก็ได้รู้ว่าหอยนางรมกับป่าชายเลนสามารถกรองน้ำได้ลื่นมันรู้สึกว่าแบบเหมือนได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่แบบพายเรือคายักเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ไปพายเรือคายักก็เจอกุ้งแล้วก็เจอปูด้วย เจอหอยตามต้นไม้เนี่ยเหมือนที่เนี่ย มีทะเลมี อาหารมีกุ้งมีอะไรให้เรากินแล้วก็ นี่ที่นี่ก็ได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์จากที่จันทบุรีแล้วก็อ่าวคุ้งกระเบน
การเดินทางของภารกิจ Kids สนุกในวันนี้เนี่ยนอกจากจะได้ความสนุกและก็ประสบการณ์ใหม่ๆที่เด็กๆได้เรียนรู้แล้วในแต่ละภารกิจยังส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้สร้างความเข้าใจและก็ทำให้เด็กๆเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยครับ ส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะมาท่องเที่ยวเรียนรู้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตามเบอร์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ได้เลยครับพบกับรายการภารกิจ Kids สนุกได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 11:30 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง34
เอานี่จับอย่างนี้จับเหมือนพี่ก้าวจับนี้จับนี้จับนี้ลูก
อุ้ยไม่อยาก
ทำไมกล้าไหมกล้าจับไหมจับอย่างนั้นแหละ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เห็นไหม
หวาดเสียวหวาดเสียว
หวาดเสียว
ว่าตก
อมรินทร์ทีวี